สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garaboom TV นะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดในโลกวันพีซกันนะครับผม นี่ก็เป็นวันพีซนะครับผม mod วันพีซ ตอนนี้อัปเดตได้มาถึง V51 แล้วนะครับผมวันพีซนะครับผมกับ add-on นี้นะครับ โอเคนะครับผม เรามีเงินทั้งหมด10เบลีนะครับผมตอน เริ่มต้นนะครับ ผมจะเลือกเป็น โห ตัวสัตว์แล้วกัน นี่อยากเป็นโจรว่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสุ่มฮาคิราชันนะครับผม โอ้โหชิบหายเลยทุกคนผมไม่มีฮาคิราชันว่ะ สร้างแบบว่าสร้างดาบมาสักหนึ่งเล่มนะผมดาบไม้นะครับผม เอามาสักหนึ่งเล่มก็ยังดีครับผมผมจะข้ามไว้ประมาณสัก3เล่มนะครับ ขออนุญาตตัดไม้แป๊บหนึ่งนะ ช่องอื่นเนี่ยคือแบบว่าเขาจะทำมันแบบ100 วันใช่ไหมแต่ว่าผมจะทำเป็น EP ไปไหม โอเคนะครับผมแนะนำให้แบบว่าช่วงแรกก็ไม่ว่าจะเป็นโจรสลัดหรือว่าทหารเรือ นะครับผมก็ ตืบมันให้หมดเลยนะครับผม พยายามแบบว่าเก็บไอ้ค่าโจรสลัดเยอะๆพวกนี้นะครับผม ค่าแบบว่าค่าโจรสลัดพวกนี้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะ drop emerald นะครับผม แล้วก็หาลูฟี่นะครับผมพยายามหาให้ได้เร็วๆนะครับผม เพราะว่าที่ผมไม่หาเนี่ยก็เราแบบว่าเราจะเป็นต้องใช้ลูฟี่นะครับผมใช้หมวกฟางของลูฟี่เนี่ยไปแลกฮาคิราชันกับเลลี่นะครับผม ครั้งแรกก็จะใช้มรกตทั้งหมด5อันนะครับ โอ้ยลืมพลาสติกว่ะ นี่ โอ้โห มีเหี้ยมา2คน ส่วนทหารเรือก็จะ drop พวกนี้นะครับผมพวกแบบว่าพวก ขนมปังนะครับผมแล้วก็ใบข้าวหัวด้วยครับ แล้วก็จำนวนเงินด้วยนะครับผม ผมแนะนำให้ไปสุ่มฮาคิราชันก่อนนะ แล้วก็พยายามหาแบบว่า หาดาบนะครับ เจอปัญหาแล้ว เราเจอหนึ่งในผู้บริหารสูงสุดนะครับผม ของโจรสลัดดองกี้โฮเต้ชื่อหาอะไรไม่รู้นะครับผม ผมก็ชอบขี้หน้ามันเลยวะ นี่นะครับผมมันจะพ่นแบบว่าไอ้เหมือนกับขี้มูกเนี่ยออกมาแล้วเว้ย แต่ว่าใครไม่มีฮาคิราชันนี้ก็แบบว่ายากหน่อยนะครับผมฮาคิราชันก็มีประโยชน์นะครับผมช่วยล้าง สถานะสโลว์ได้ด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห มาเยอะเหลือเกินนะครับ thank you โชว์ข้างไว้ รอไปนะครับผม ดูซิว่า โอ้โห ตีแรง โชว์ข้างไว้ โอเค เรามาเจอบักอันนี้แล้วนะครับผม โอ้โห รู้สึกว่าเนี่ยโมเดลดาบเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะ หรือเปล่าวะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะผม จากประสบการณ์ที่เล่นมาหลายแบบว่าหลายเวอร์ชันแล้วนะครับ นี่นะผมเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าข้ามดูก่อนนะครับ ว่ามันจะ drop ไหมผมมีแบบว่าวิธีรับด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นทำเหมือนผมหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะขุดหลุมสัก หนึ่งหลุมแล้วค่อยๆดันเอา รู้สึกว่ามันจะอัปเดตผลมาใหม่ไว้ผมเองก็อ๋อ อุ้ย โอเคนะครับผม ผมก็ขุดหลุมไปผมเอากิ้งนะครับผม ลงไปอยู่ในหลุมแล้วนะครับ โอเค ผมก็จะทำการตีไปแบบนี้ โอ้โห อ๋อ เมื่อกี้ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์ไหมครับ เอฟเฟกต์อะไรเขาเรียก ตัวตายตัวแทนป่ะ อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ผมจะตีมันอย่างนี้เมื่อกี้ผมเห็นโซโลอยู่ด้านบนนะครับผม เดี๋ยว ผมเก็บเอวินสุดแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเก็บโซโลด้วย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
อยู่ด้านบนนะครับผม รอพี่ก่อนนะ รู้สึกว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ค่าหัว ผมได้แค่ค่าหัวแล้วก็เลเวลมา6 ตอนนี้ถึง6แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นโซโลหายไปแล้วนะครับ ผมต้องบอกกันว่า mod นี้เนี่ย รู้สึกว่าไอ้พวกแบบ เขามันจะหายเร็วสักนิดหนึ่งนะผม พวก monster ไอ้พวกแบบโจรสลัดทหารเรือ นะครับผม มันค่อนข้างจะหายเร็วไปนิดนึงนะผม และแบบละสายตาแค่นิดเดียวนี่ก็หายไปแล้วนะครับ คน ไอ้เหี้ยกูเจอ เอสมาลาคีกับโซโลแล้วผม ไอ้โซโลนี่หมก ไอ้นี่ปะ ไอ้ภาควาโนะ โอเค ถ้างั้นผมจะไปแบบว่าขุดหลุมหน่อยนะ อยู่ซื่อๆนะจ๊ะ เอาอย่างนี้ วิธีที่เสียเวลาหน่อยนะครับผม แต่ว่า รับรองว่าได้ผลดีแน่นอนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำงี้หรือเปล่า โอเค ได้แล้ว โอเคครับผม ตีอย่างนี้เลยครับ จนกว่ามันจะตายนะครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ยเอ้ย drop อะไรอะ โอ้ยเอ็นมาเลยว่ะ เฮ้ยผมได้ดาบเอ็นมามาแล้วโอเคทีนี้อะไรๆก็ง่ายขึ้นนะครับผม นี่เอ็นมานะผม damage 13นะครับผมก็ถือว่าแรงนะครับผม แล้วก็โอ้โห ผมนี่ผมจะเอาไงกับมันดีวะเอสเนี่ย ผมตีมันไม่ได้นะครับผมไม่มีฮาคิเว้ย จะลงน้ำนะครับผมระวังมนุษย์เงือกด้วยนะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าไอ้พวกนี้แม่งปวดมากเลยเว้ย นั่นไงเฮียพูดยังไม่ทันขาดคำ หายไปไหนแล้ว นี่นะครับ เออโอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ อัปเดตท่าใหม่เหรอวะ อะไรนะไอ้กระสุนน้ำอัปเดตใหม่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยว รอมันหายไปนะครับ แต่ว่าเราอ้อมไปทางนู้นดีกว่าวะ ผมมีคนแค่3วันนะครับผม ดูซิว่าผมจะได้ผลอะไรนะครับ ลงน้ำปุ๊บนี่คือแบบเจอตัวอะไรไหม ไม่นะครับ เดี๋ยวลองเสี่ยงดวงวิ่งไปนะครับ เฮ้ยวิ่งไปว่ายไปดิ กล่องครับผมก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะถ้าจำไม่ผิด นี่ครับเราสามารถตรวจเช็คได้นะครับผม อันนี้คือมีโจรสลัดอยู่ข้างในนะ ใจตัวเอง ใจ เออ เอาตายซ่าน โอ้โห ผิดหวังนะครับเป็นโจรสลัดทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมบางครั้งนี่โลกก็เป็นแบบนี้แหละ รู้สึกว่าผมจะเจอทาฟาก้ารอนะครับผม ชื่อเต็มอะไรนะทาฟาก้าดี วอเตอร์รอหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเองก็ไม่ได้ดูวันพีซมานานแล้วนะครับ กะว่าจะรอให้แบบมันแปลงเป็นทิกะในแบบว่าในเวอร์ชัน ไอ้นี่ก่อนในเวอร์ชันแบบการ์ตูนก่อนนะครับผม เอาไงดีวะแป๊บนึงนะครับรอนี่คือแบบว่าถ้ามันถือไฟฟ้าไอ้สายฟ้าในมือนี่คือแบบ ถ้าไม่มีริโออ่ะแบบว่าขั้นสูงนี่คือแบบโดนทีเดียวแบบโอ้โห ร่วงอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับคนที่สามมันก็โกงอยู่นะ เดี๋ยวขยับลงไปได้บ่ เอา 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 โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่ให้ข้อผิดพลาดผมจะวางเตียงไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคกดให้มันแบบเกิดนะครับ แต่ไงมันว้าผมลงไปแล้ว โอ้โหแรงไหม ไม่เป็นไรผมมีเอ็มฮะ โคตรโกงเลยทุกคน ดีนะที่วางนี้ไว้ เฮ้ย มาดิมาดิ เรียบร้อยได้ผลปีศาจไหม ไม่ได้นะครับผม โอเคทุกคนอยู่ดีก็มาเจออีกตัวทำไมมันเกิดบ่อยจังเอ้ยอะไรมันตีผมวะ ชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้ thank you ครับ เดี๋ยวๆขอดูเชิงก่อนเอาเพื่อกดค้างละ เอาอะไรอีก ชิบหายทุกคน ผมว่าผมต้องแบบผมรู้สึกรำคาญนิดหน่อยครับโจรสลัดเนี่ย ผมรู้สึกว่าต้องหาผ้าคลุมของนาวามาใส่นะครับผมเมื่อเราใส่ผ้าคลุมของนาวาเนี่ยเราเนี่ยจะแบบ เดี๋ยวผมขอ ล่อมัน ไปใกล้ๆเตียงก่อนนะครับ เพื่อจะแบบว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม โอเค โอ้โห มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยได้หมวกแล้ว <laughs> ได้หมวกด้วยว่ะ โอเคนะครับผม ข้างหัวพวกนี้ก็ขอใช้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยอาวุธเนี่ยจะไม่ได้จำเป็นสำหรับผมแล้วนะเว้ย <laughs> หลังๆมาพอ late game มาก็จะเป็นแบบไอเทมขยะไปเลยนะครับเพราะว่าเราได้ของดีๆแล้วนั่นเองนะครับ เอ็ดบัตคีนี่อ่อยกับมันดีครับ ล่อมันไปยังไงดีล่อไปตรงน้ำครับผมเดี๋ยวผมจะ ยำมันในน้ำนะครับตอนนี้ผมเอาเอสมันตะคีเนี่ยไปใกล้น้ำได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องระวังพวกมนุษย์เงือกด้วยนะครับผม เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ๋อนี่ ผมคิดออก โอ้คนผมคิดออกแล้ว ผมจะขุดให้มันตกสวย แล้วก็ เจาะตรงไอ้ เจาะตรงนี้นะครับผม แล้วก็เจาะตรงนี้ให้น้ำเข้านะครับ เนี่ยน้ำเข้าแล้ว โอเคพอน้ำเข้าแล้วเว้ยมันก็จะไม่มีแบบพลังของผลปีศาจนะครับ ผลไม่ใช่ดิผลปีศาจก็จะแบบว่าใช้งานไม่ได้นะครับผม เราก็จะ ฟันมันได้อย่างนี้เลยนะครับ <laughs> เสร็จป๋าน้อง เอ๊ะรู้สึกว่าเอสบันคีจะบางนะพูดยังไม่ทันขาดคำได้เฮ้ยได้ผลปีศาจ โอ้โห <laughs> เฮ้ย เราได้ผล ไฟมาแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมอ้าว เฮ้ยหนวดขาวลูกมึงตายแล้วเว้ย <laughs> ลูกมันโดนกูฆ่าเมื่อกี้
ไอ้ชาติหมา ไอ้จัดชิบโพงตายหาไอ้ชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ดมึงตกนรก
หนวดขาวนี่อัปเกรดมาใหม่ก็โหดสลัดเหมือนกันนะครับผม โอเคคิดอะไรดีๆออกแล้ววะ มาคลิปแรกนะครับผม ผมจะโค่นสี่จักรพรรดิมีไคโดด้วยไหม มาให้ครบ4คนเลยมั้งไหนๆก็แล้ว แล้วผมพูดเล่นนะผมจะมาเลย โอเค คลิปนี้ผมขอแค่2ไลค์ก็พอนะครับผม มา ยึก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 ขอยึกขอยึกขอยึกก่อนเตียงกูจะพังแล้ว วางไกลใจ เตียงไม่พังเว้ย เอาแล้วผมเหตุการณ์4จักรพรรดิสู้กันนะครับโทษครับพี่ เฮ้ยทุกคนเอาทุกคนนะใครชนะ ผมเล่น เผลอถือเอ็นหน้ามืออีกแล้ว โอ้โห อุ๊ยแม่งโดนฮาคิราชัน เอ้าเฮ้ย4จักรพรรดิสู้กันเฉยเลยเว้ย <laughs> เอ้าเอ้า เอ้า โอ้โห <laughs> โอ้โหไม่คิดเลยว่าแบบหนวดขาวจะแพ้แล้วนะครับผม ผมนึกว่าแบบ มันแค่หนวดขาวไอ้นี่เหรอวะหนวดขาวร่างเกียนะครับผม ดูไคโดมันตกหลุมแล้วทุกคน เอาไงดีทุกคน ใส่หมวกไป ไคโดนี่เข้าใกล้ไม่ได้นะครับผมเข้าใกล้แป๊บเดียวก็จะตายแล้วนะครับ สำหรับไคโดนี่ต้องเอาไว้ให้ผมแบบว่าได้ฮาคิอุ้ย ฮาคิแล้วก็มีฮาคิราชันก่อนนะครับผมค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม EP นี้ผมก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับผมคลิปนี้ถึง2ไลค์ก็ผมก็ดีใจแล้วนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่ามันจะมาให้ครบจริงๆ โอ้โห โอเคนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ